ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าวันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ้งควายงามสายพัฒนาพี่น้องเฮามาเบิ้งควายอ่าเนี่ยเนี่ยเห็นบ่นี่ โพดแล้ว เบิ้งขนาดเบิ้งอยู่ไกลยังซ้ำนี่พี่น้องครับเดี๋ยวสิไปพาพี่น้องไปเบิ้งอยู่ไกลมาสอบถามกับพี่พ่อเราสักก่อนสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าอีพ่อหยังก่อนเนาะพ่อ
พอท่องใสครับ
อีพ่อใหญ่ท้องใสเนาะ
ครับ
อีพ่อใหญ่ท้องใสอ่าเฮาอยู่บ้านใดก็พ่อ
อยู่บ้านดอนเงินครับ
บ้านดอนเงินขึ้นตำบลหยังพ่อ
ตำบลบ้านวาอำเภอเมียงจังหวัดขอนแก่นครับ
ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเฮา
ครับ
มีมาเปิดให้พี่ให้น้อง อ่าจักตัวเนาะพ่อมื้อนี้
นี่อยู่หาโตครับ
ห้าตัวเนาะ
ครับ
อ่าเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะพ่อครับ
ครับ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งห้าแปด
เจ็ดหนึ่งห้าแปด
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งนี่
อ่า
โอ้ตัวนี้ไหมนี่นี่พี่น้องเฮาคันฝีมือผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นบายควายจังซี่ล่ะพี่น้องครับนี่
ครับ
โอ้ยกระดูกกระเดี่ยวหางหลายปานใดพอค่ามัน
ตัวนี้ก็ที่เปิดไว้สิบเอ็ดห้าพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับห้าพันเนาะ
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับห้าพันควายอายุหลายปานใดพอ
อายุสิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนความสูงเขาประมาณได้ครับเนี่ย
สูงร้อยยี่สิบหกบวกยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่คือประกันได้อยู่เนาะแต่ว่าแข้งขานี่โพดแล้วอ่าเป็นลูกพ่อได้เนาะพ่อนี่
ครับ ลูก
นี่เนาะ
ครับ
โอ้ยบีกุไทยพี่น้องเฮาเป็นลูกบีกุไทยนะครับเป็นเขาเป็นหลานเงินอุทัยพี่น้องเฮา
ครับ อืม
โอ้สิบห้าเดือนเนาะพอ
ครับ
สูงก็ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพี่น้องเฮากระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่หึกดี ตันจะลือเลยพี่น้องครับที่เด็ดหางพี่น้อง
หางาม
เงาหางนี่โป้
<laughs>
ง เงาหางนี่บักใหญ่พี่น้องบ้านนี้หางจับเป็นพัวเลยนะพี่น้องครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะจับสูงพร้อมนะครับจับเลิกโอ้หาง
หางเงาหางลามเพิ่นนี่ เออ
อย่างสวยเลยพุ่นน่ะ
กล้วยหน่อยอยู่ส่วนใหญ่ขึ้นมาอย่างสิครับ
โอ้ข้อแม่พี่น้องพุ่นน่ะข้อกายดีเนาะพอเนาะ
ครับ
ข้อกายลำข้อดีพี่น้องครับพุ่น หนังหย่นย่นเลยครับพุ่นน่ะหน้าสวยอัตลักษณ์ชัดเจนครับดาแต้ม แก้มจำข้องัวสองอ่องแตกคนตัวนี้เนาะ
เงินครับ
เออบุกเผาย่างไงแข้งขาโอ้ยแข้งขาคุ้ยอ่าสายอุทัยขึ้นแน่นอนตัวนี้ โอ้ ย พุ่นน่ะพี่น้องเฮา อย่างสวยเลยราคานี่คุยได้ดีพอเนาะ
ครับครับคุยได้ครับ
โอ้งามงามงามตัวนี้ โอ้ควายหน่อยหางลำมานี่หายากเด้อพี่น้องเด้อ
มีรถรับส่งพร้อมครับบ่ไก่กับส่งฟรี
ส่งฟรีเนาะหันบ่ไกลเนาะ
ครับ ครับ
ป้าตัวหางแม่พี่น้องมึงดู พุ่นน่ะยืนดีข้อยกข้อใกล้ดี เอาไปเบิ่งตัวต่อไปพอเฮา เบิ่งเนี่ย ใส่ถุงเถาขาวกำไรหน้าหลังครบพี่น้องงาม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  เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่สองมาเนี่ย ฝีมือผู้เฒ่านี่แน่นอนนี่ลีครับพุ่นน่ะ สวยขนาดเล็บดีแข้งขาดีหลายปานไหนพอตัวนี้
วันนี้เปิดไว้เก้าสิบห้าครับ
เก้าหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ
ครับ
ความสูงเขาได้พอ
ความสูง ยี่ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะครับเนาะร้อยยี่สิบเอ็ดอ่าเขาเป็นลูกเจ้าล้านห้าแสนนี่พี่น้องเด้อเอกสารของเราในครบนะครับ
ครับ
อ่า เก้าเดือนเนาะพอ
เก้าเดือน
อ่าตามตามใบเด้อพี่น้องตามเอกสารนะครับเก้าเดือน
ครับ
อ่าพูดนะโอ้แน่นอนขนาดนี้พี่น้อง เนื้อหนังดีเนาะพอเนาะ
ครับ
เนื้อหนังดีสี
เนี่ยหนังดีสีดี
สีสีเหลืองดี
เออ
สีเหลืองหน้าตาทางเขาดี
สีเหลืองไอ้ไฮเห็น
โอ้ยพุ่นไหมพี่น้อง
เนี่ย
พุ่นมีขวัญขวัญสองทางคูเลยตัวนี้
งาน
โอ้เขาเปิดดีเขากลมๆตัวนี้ไหมเก้าเดือนเนาะ
งาน งาน
พุ่นน่ะตาแต้มแก้มจำข้อสองอ่องเออเผาโอ้ยพอคือหากล้วยแน่นอนแท้ขูบขาหนามันกวางดีด้วยเนาะ
หนางามนั่นนี่
ครับ ขวัญไอ้หาบเงินหาบทองมี
ครับเดี๋ยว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 
โอ้งามงามงามตัวนี้ได้การได้สีอย่างสวยเลยข้อหนาข้อตันดีขนาดพี่น้องครับ
ครับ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 
พุ่นน่ะ ถ่ายดีพี่น้องนั่น
ครับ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 
เล็บดี
ครับเดี๋ยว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 
มันอยากตื่นผมจังน้อยพอ
ครับ มันกล้วยส่วนเข้าไม้มันไม่ย่านกล้วยน้อย
แมนแมนกับใบแห้งกับอะไรจี
เออ เออ
อ่าราคาเก้าหมื่นห้านี่คุยได้ป่ะพอ
คน คุยได้ครับคุยได้
คุยได้ส่งฟรีไกลเฮาเนาะ
แมน
อ่าเลาะๆออมแอมเฮานี่ร้อยร้อยโลได้อยู่ตรงเนาะพอเนาะ
ได้ครับได้ได้
ร้อยร้อยโลได้อยู่พี่น้องเฮา
ร้อยกว่าโลก็ได้ส่งได้
พูดน่ะ โอ้พี่น้องครับราคาคุยได้ต่อรองได้
ครับ
บ่มีตำหนิหยังนี่พอเนาะ
บ่บ่มีครับรับประกันครับตำนี้
โอ้เบิ่งพี่น้องป่องข้อบักยางสวยเลย เลิกไงถ่ายดี คูบขาหน้ากว้างหน้าเขาเปิดดี พูดน่ะหน้าคม โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาพอ เอามาเบิ่งสาวนาง หน่อยตัวที่สามพี่น้องเฮาตัวนี้กระดูกใหญ่ กระดูกใหญ่นะครับแต่ว่า เนื้อหนังบ่บ่ทันเต็มนะพอเนาะ
ครับมันเออมันบ่ทันได้
เนื้อหนังบ่บ่ทันเต็ม อ่า
เลี้ยง
อ่าบ่ทันเลี้ยงบ่ทันเลี้ยง
ได้ เออ
พอง่ายเลยนะครับอ่าหลายไปไหนละพอราคามัน
ค่อย ขาน้ำเลี้ยงอยู่ ตัวนี้อยากได้เจ็ดสิบห้าครับ
อยากได้เจ็ดสิบห้าเนาะเปิดไว้เจ็ดหมื่นกับห้าพันพี่น้องเฮาเป็นลูกสาวของเก่าเจริญนะครับนี่เป็นลูกสาวของเก่าเจริญ
เออ แม่น ครับ
อ่าอายุเขาก็ตามใบเด้อพี่น้องเด้อก็อายุเก้าเดือนนะครับเก้าเดือน เนี่ยพี่น้องเฮา เขากลมบล็อกพี่น้องหน้าตาคมดีโอ้ ยกดีตัวนี้ใกล้ดีพูดนะ กระดูกใหญ่เด้อตัวนี้ครับกระดูกเป็นให้ว่า ควายสิเป็นตัวสูงนะพอเนาะ
แม่น
สิสูงสิสูงตัวนี้ข้อยกข้อกายดีป่องแข้งป่องขายาวดีพี่น้องครับพูนะเล็บดีเล็บงุมเล็บน้อยม่นดี
เออ
โอ้โหแน่นอนขนาดเลยพี่น้องเติมเนื้อเติมหนังเข้าไปจักหน่อยเจ็ดหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
อ่าขวัญหาบเงินหาบทองมีตกสวงตกสวาบมีพี่น้องเฮา ได้การขนาดเลยตัวนี้
ต่อรองได้ทุกตัวครับ
ต่อรองได้ทุกตัว
อ่าตัวนี้ก็ต่อรองได้
ส่งให้พร้อม โอ้ยกดียกดีตัวนี้อนาคตดีเด้เติมเนื้อเติมหนังเข้าไปนี่โพดแล้วนี่
ครับ
พูดนะ ราคานี่คุยได้คือเก่าเนาะพอเนาะ
ครับคุยได้ครับ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อหัวหัวหมอทองเลยพี่น้องครับพูดนะ อย่างสวยเขานี่กลมบล็อกเลยครับเก้าเดือน ลูกสาวเก่าเจริญ เจ็ดหมื่นห้า
ครับ
ราคานี่คุยได้พร้อม
ครับ
ไปเบิ้งตัวไม้เฮา เบิ้งถ่ายยางกัน ไปพอจุงไปเลย
เอาลงมา
ได้ โผดแล้วโผดนะ โอ้เติมเนื้อเข้าไปบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ้งตัวที่สี่สาวหน่อยสวยๆสำหรับสายเริ่มต้นผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยนะครับอยากได้แม่สาวสายเลือดดีๆไปเลี้ยงพี่น้องเฮาเนี่ยสาวหน่อย หลายบันได้พอคามันตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้เจ็ดสิบห้าเท่ากันครับ
เจ็ดหมื่นห้าห้วย ตัวนี้สิเป็นตัวหนังเนื้อหนังดีก็โตหันเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบ่เลี้ยงปองแข้งปองขาสิบ่ยาวปานทอตัวนั้นเนาะ
แม่น
อ่ามีมีขอเปรียบเทียบสมว่ามีพี่น้องเฮาอยากได้คู่กันนี่ ลดพิเศษว่าพอ
รถพิเศษครับ
พอราคาเท่ากันไหม
ครับครับรถพิเศษครับ
เนาะ ลดพิเศษบัดนี้ตัวนี้นี่เป็นลูกสาวของนี่เด้อพี่น้อง เจ้าเพชรเจริญนะครับเพชรเจริญของ วิไลฟาร์มสูงร้อยเจ็ดสิบพี่น้องเฮานี่ แน่นอนขนาดเลยพอเขา โอ้ย อ่าพอกล้วยน้องบัว เพชรเจริญนี่เป็นลูกของกล้วยน้องบัวพี่น้องครับ นี่พี่น้องเบิ้ง กระดูกแข้งขาแข้งขาใหญ่ แข้งขาใหญ่เนื้อหนังมาแล้วพี่น้องเฮา สนเข้าไหมดิพอเนี่ย
แม่น ดังหัวกระยุบ
โอ้ยเราเบิ้งเบิ้งมันนี่ไหม
สวนเข้าไหม
เนี่ย
นี่ไอ้เสียกไว้เดี๋ยวนี้มันบ่ายบ่ได้มันนั่นแค่มันนั่น
เนี่ยพี่น้อง โอ้มันมันบ่
ย่านเริ่มเจ็บดังมัน
มันมันเจ็บดังใหม่ๆอยู่เนาะพอเนาะ
หัวก็สิบายได้หัวก็ส่งอันืคนเข้าใกล้ได้
นี่นี่นี่พี่น้อง อ ม โอ้ทางเขาดีเนาะพอ
เออ
ทางเขาดีทางเขาดี สิบ
ทั้ง
สิบสิบเท่าไหร่ก่อนสิบห้าเดือนเนาะในในใบเนาะ
แมน แมน
ในใบนี่สิบห้าเดือนพี่น้องเฮาสิบห้าเดือน
เออ
อ่าเปิด เจ็ดหมื่นกับห้าพัน
แมนเจ็ดหมื่นกับห้าพันต่อรองได้คือเก่ากันแพ็คคู่ก็ลดได้อีก
โอ้ แน่นอนแน่นอนพี่น้อง ลดได้อีกเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
เบิ่งเล็บพี่น้องครับเบิ่งเล็บชัดๆเลยตัวนี้ ได้การ อ่องข้อ
อืม
สามอ่อง ตาแต้มแก้มจำข้อสามอ่องเอิกหมักเผาไงใส่ถุงเท้าขาวกำไรหนาหลังครบตัวนี้สวย
นาเออ เออ
ได้การ โอ้ สูงกับสีไล่เลี่ยกันบ่พ่อนี่
แมนตัวนี้สูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ตัวนี้นะ
แมนครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดเด้อเนาะ
ครับ
โอ้กะวางสั่นเนี่ย
อืม
โอ้งามงามงามพี่น้องเฮาพุ่นสวยสวยสิบห้าเดือนสูงร้อยยี่สิบเจ็ดพี่น้องครับ
ครับ
รับประกันตามนี้เนาะพอเนาะ
รับประกันครับรับประกัน
เอาไปเบิ้งตัวต่อไปเฮา
บ่ายได้ตัวอังกฤษเพิ่นบ่ายเพิ่นได้เลย
<laughs> มานี่เริ่มบายได้แล้วที
ย่านเออมาได้แล้ว หาครับ น้องหา
น้อง <laughs> เอาพี่น้องครับมาเบิ้งนางเอกของรายการวันนี้
น้องหานางเอก
โอ
อืม้
ยควายแม่นี่ไหมจบจบเลยพี่น้องครับจบเลย
อืม อืม
อ่าเบิ้งทุกตัวแล้วก็มาจบอยู่ตัวนี้นะครับคือเป็นนางเอกของรายการเลยนะครับพี่น้องเฮา กระดูกแข้งขาไม่พอ
เออ
หลายปันได้ขามันถามก่อน
อยากได้ยี่สิบห้าครับ
สองแสนกับหาหมื่นเนาะ
แม่นครับ
สองแสนกับหาหมื่นเป็นลูกสาวของเอ่อเก่าเจริญพี่น้องเฮาเก่าเจริญอายุเขาได้พอ
เก้าเจริญ อายุได้สิบห้าเดือนกว่า
สิบห้าเดือนสูงร้อย
ร้อยสามสิบครับ
สามสิบบวกเลยเนี่ยพ่อน้องพอเนาะ
แม่นครับ
สามสิบบวกเลยพี่น้องแต่ว่าแข้งขาใหญ่ใหญ่พี่น้องครับเบิ่ง อ๋อตัวแข้งขาไหม ลำแข้งลำขาดีนะครับพูดนะ เบิ่งไทยเขาบ่เนี่ย พูดนะพี่น้องครับ สูงร้อยสามสิบพี่น้องเฮาดากม่นหลุมอุ่มเลยครับนมสวยเลยพูดนะ
อืม
เรียบน้อยกอดดีดีเนาะพอเนาะ
ครับ
โอ้เรียบน้อยไหมกอดดีขนาดพี่น้องครับ
สมคามันละเออ <laughs> คามันหลาย
บานนี่มาเบิ้ง ขวัญตกสวงตกสวับโอ้เชียงดีตัวนี้ไหมพอ
ครับหมายได้ หู้เออ
ขวัญหาบเงินหาบทองตกสวงตกสวับมีเลย นะครับโอ้หนามาคมมาคมเนี่ยปากง่ายทำตัวหน่อยนี่
แมน
โอ้ตัวเลี้ยงง่ายแต่พอหนาคมมากเนาะ
กินจริง
เขาให้ว่าเขาว่าทันจับเลี้ยมไปตัวนี้
งัว เขาหันจับเลี้ยง
หัวโหนกบักยางไงเลยเนาะครับเนาะกับบานเปิดกว้างมาคักเลยพุ่นพี่น้องเฮาพุ่น พุ่นน่ะเขาว่าทันจับเหลี่ยมอยู่พี่น้องครับแต่ว่าที่ใหญ่คักตัวนี้ใหญ่คักใหญ่คักเบิ่งแข้งขาเขาโลดพุ่นน่ะ โอ้ เบิ่งเออเขาพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ
เยอะไง
เบิ่งใหญ่คักเนาะพอเนาะกว้างคักเนาะ
เออ
โอ้กระดูกกระเดี่ยวแม่เรียบมาจอดดีคักแท้พอเนาะ
เล็บดีเล็บงามขาแข้งกันไง
พุ่นน่ะ อ่าพี่น้องเฮา ราคานี่คุยได้บ่พอ
คุยได้ครับคุยได้
คุยได้เนาะ
ครับ
มีคนหับแอกความตัวนี้ไหม นี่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  หาเงินหาทองตกสวงตกสวาบคนหลายเนาะ
สวนหลายเพิ่นนี่
งามอีหลีพี่น้องครับงามอีหลีไง ไงไงกระดูกไงพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเลยพี่น้องเด้อ
ครับมาเออ
ไงไงไงอีหลีไงอีหลีสองแสนกับห้าหมื่น
ครับ
ราคานี่คุยได้พร้อม
คุยได้ครับ
ควายสิบห้าเดือนสูงร้อยสามสิบบวก พูดนะเบิ่งไกลๆพี่น้องเฮาบัดนี้ เอาพอจูงมาเลยพอ จูงมาเลย
มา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 
พูดนะ โอ้ แข้งขาแม่โอ้กระดูกเขาแม่ เอาพี่น้องมักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องโทรมาสอบถามกับอีพอได้เลยพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับ ราคากะ ต่อรองกันได้ไปส่งฟรีให้พร้อม
ครับ
พูดนะพี่น้องเฮา
ส่งเลยครับ
แน่นอนขนาดพูดนะดากมันอุ่มอยู่พี่น้องผมเน้นมาเบิ้งหน้าคอกเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ้งเอากะว่าแม่นว่ามีแค่นี้นะครับอยู่ในคอกเราหลายนะพี่น้อง
เออ ครับ ในข้อก็มีอีกครับ
หลายไอ้เป็นแม่ลูกเป็นลูกเพาะลูกหยังมูนี่ก็มีพี่น้องเฮาเอามักตัวใดก็จังโทรมาสอบถามหน่อยพอเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ